สวัสดีครับเพื่อนๆครับเจอกับผมเช่นเคยกับผม thongchai trader นะครับวันนี้ผมจะได้มานำเสนอเกี่ยวกับการเทรด Bitkub นะครับเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับการเทรดสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับว่าเทรดยังไงให้ได้กำไรทุกวันนะครับผมว่ามีวิธีการยังไงนะครับการดู กราฟการดูทิศทางราคาการดูเทรนด์การดูแนวรับแนวต้านนะครับว่าเราจะมีวิธีการดูยังไงนะครับเพื่อให้ได้ทำกำไรทุกวันนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูสรุปในส่วนของเหรียญ ชนิดต่างๆกันนะครับว่าณ ช่วงเวลาปัจจุบันนะครับว่าทิศทางของเหรียญนั้นเป็นไปในทิศทางไหนนะครับเดี๋ยวเรามาร่วมในส่วนของเหรียญพี่ใหญ่ของเราเลยนะครับก็คือเหรียญ BCT หรือว่าเหรียญ Bitcoin นะครับเหรียญ BCT หรือว่าเหรียญ Bitcoin นะครับที่ Time Frame 15 นาทีนะครับที่ Time Frame 15 นาทีภาพรวมใหญ่ก็ยังเป็นเทรนขาลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็มีแรงขายมากกว่าแรงซื้อนะครับก็คือณปัจจุบันนะครับอยู่ในกรอบ sideway นะครับก็คือกรอบพักราคานะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นนะครับ ขึ้นไปนะครับถ้าผ่านแนวต้านที่ราคา 1,923,503 บาทนะครับผมมีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อนะครับแต่ถ้าไม่ผ่านนะครับมีโอกาสที่จะลงต่อนะครับ ไปยังแนวรับด้านล่างนะครับซึ่งเป็นแนวรับสำคัญนะครับ ค่อนข้างจะเป็นแนวรับที่แข็งแรงนะครับก็คือ แนวรับ บริเวณ ที่ประมาณ 1,880,000 นะครับนั่นเองนะครับก็คือแนวรับบริเวณนี้นะครับค่อนข้างจะเป็นแนวรับแข็งแรงนะครับมีโอกาสที่กลับตัวลงนะครับแต่ภาพรวมใหญ่ของเหรียญบิตคอยน์นะครับอยู่ในเทรนขาลงนะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่ามี อยู่ในช่วงนะครับของการปรับฐานนะครับ ปรับฐานนั่นเองนะครับปรับฐานของราคานะครับซึ่งในอดีตที่ผ่านมานะครับบิตคอยน์ได้ทะลุ ไปที่2 ล้านประมาณ2 ล้าน 2ถึง2 ล้าน 3นะครับ ในราคาที่เป็น ปัจจุบันนะครับซึ่งจะแตกต่างกว่าราคาที่เป็นในอดีตนะครับเพราะว่าอาจจะ มีการพักฐานนะครับเพื่อมาปรับฐานในราคาเดิมก็เป็นได้นะครับมีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไปต่อนะครับในอนาคตนะครับ ในส่วนของเหรียญ Ethereum นะครับเหรียญ Ethereum ก็เช่นกันนะครับณปัจจุบันนะครับ ถ้าเป็นภาพรวมใหญ่นะครับก็ยังเป็นเทรนขาลงนะครับเทรนขาลงยังเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็ถ้าเราซูม เอาเข้ามานะครับ กรอบแคบๆนะครับก็ยังอยู่ในกรอบของ sideway นะครับกรอบพักราคาอยู่นะครับ ภาพรวมใหญ่ของเหรียญก็ยังไม่มี volume การซื้อขายที่มากพอควรนะครับทำให้เหรียญอยู่ในกรอบของ sideway อยู่นะครับผมในส่วนของเหรียญ Ethereum นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของเหรียญ Bitkub Coin นะครับเหรียญ Bitkub Coin เป็นเหรียญของ Bitkub Group นั่นเองนะครับผม ภาพรวมใหญ่นะครับก็ยังเป็น uptrend นะครับก็คือเป็นเทรนขาขึ้นนะครับหลังจากที่มีการ breakout ขึ้นไปนะครับทดสอบที่ราคาเกือบ200 บาทนะครับในส่วนของเหรียญ Bitkub นะครับ หน้ากรอบราคาปัจจุบันนะครับก็ยังอยู่ในกรอบภาคราคาอยู่นะครับประมาณช่วง ราคาประมาณนี้นะครับถ้าทะลุที่195 บาทนะครับก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นต่อนะครับ โอเคนะครับในส่วนของเหรียญ Bitkub Coin นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของเหรียญ XRP นะครับเหรียญ XRP เป็น แบบไหนนะครับภาพรวมใหญ่ก็ยังเป็นเทรนขาลงนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็ยังพักราคาอยู่นะครับในส่วนของเหรียญ XRP นะครับ เราลองมาดูในส่วนของเหรียญ Litecoin นะครับเหรียญ Litecoin ก็เช่นกันนะครับเหรียญ Litecoin ผันผวนมากเลยนะครับผันผวนเมื่อประมาณวันที่ 26 ที่ผ่านมานะครับ หรือเมื่อวานนี้นะครับเกิดความผันผวนมากเลยนะครับสำหรับเหรียญ Litecoin นะครับ มีการ breakout ขึ้นไปถึงราคาอยู่แตะอยู่ที่ประมาณ 9,000 นะครับ 9,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็มีแรงขายเทลงมานะครับจนมาถึงจุดต่ำสุดที่ประมาณ 6,960 บาทนะครับ เมื่อวานนี้ค่อนข้างจะผันผวนนะครับแต่ว่าณปัจจุบันนะครับก็ยังอยู่ในกรอบพักราคานะครับกรอบ sideway อยู่นะครับประมาณนี้นะครับในส่วนของเหรียญ Litecoin นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของเหรียญ Bitcoin Cash นะครับ Bitcoin Cash นะครับเป็นไปในทิศทางไหนมาดูกันภาพรวมใหญ่ก็ยังเป็นเทรนขาลงนะครับในส่วนของเหรียญ Bitcoin Cash นะครับ ภาพรวมใหญ่ยังเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับในส่วนของเหรียญ Bitcoin Cash นะครับในส่วนของเหรียญUSDT นะครับเหรียญ USDT นะครับ ก็ เมื่อวานก็เช่นกันนะครับมีการ ไม่ใช่เมื่อวานเนาะเมื่อวันที่ 21 ที่ผ่านมานะครับมีการ breakout ขึ้นไปนะครับถึงจุดสูงสุดประมาณ 35.25 บาทนะครับแล้วก็ดีดตัวกลับลงมานะครับ เกิดความผันผวนของเหรียญนะครับแต่ณกรอบปัจจุบันก็ยังเป็นกรอบ sideway นะครับแล้วก็ภาพรวมใหญ่ก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นนะครับในส่วนของเหรียญ USDT นะครับ USDT นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของเหรียญ BNB นะครับหรือว่าเหรียญ Binance Coin นะครับเหรียญ Binance Coin ก็ภาพรวมใหญ่ของกราฟก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นนะครับอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ก็ยังเป็น up trend นะครับตั้งแต่ประมาณวันที่ 21 ที่ผ่านมานะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงของ up trend นะครับหรือว่าเป็นเทรนขาขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนของเหรียญ BNB หรือว่าเหรียญ Binance นะครับ โอเคมาดูต่ออีกเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญ XLM นะครับเหรียญ XLM ณ ปัจจุบันอยู่ที่ 11.28 นะครับ ภาพรวมใหญ่ยังเป็น downtrend นะครับก็คือเป็นเทรนขาลงนะครับ แล้วก็กรอบแคบๆก็ยังเป็นกรอบ sideway นะครับก็คืออยู่ในกรอบช่วงของพักราคาอยู่นะครับในส่วนของเหรียญ XLM นะครับผม เดี๋ยวผมจะสแกนดูเหรียญเฉพาะเหรียญที่สำคัญนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของเหรียญ JFinCoin นะครับเหรียญ JFinCoin ณ ปัจจุบันนะครับ ภาพรวมใหญ่ของเหรียญ JFinCoin นะครับค่อนข้างที่เป็น up trend นะครับ เหรียญได้มีการไต่ระดับขึ้นไปสูงเรื่อยๆนะครับก็คือมีแรงซื้อเข้ามานะครับมีแรงซื้อขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ณปัจจุบันนะครับก็ยังอยู่ในกรอบคงที่นะครับหรือว่ากรอบ sideway นะครับอยู่ที่ประมาณ 84.91 นะครับจนถึง กรอบ ภาคราคาประมาณ 77.02 นะครับผม มีโอกาสเป็นไปได้ว่าอาจจะ breakout ขึ้นไปต่อนะครับซึ่งณปัจจุบันยังอยู่ในกรอบของการพักราคาอยู่นะครับในส่วนของเหรียญ JFin Coin นะครับ โอเคแล้วเรามาดูในส่วนของเหรียญ Dogecoin นะครับเหรียญ Dogecoin เป็นไปในทิศทางไหนนะครับมาดูนะครับเหรียญ Dogecoin นะครับ ถ้าเราซูมเอาเข้าไปนะครับก็ยังเห็นว่า ในกรอบ เล็กๆนะครับค่อนข้างจะเป็น uptrend ขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเราซูมดูใน ซูมเอาออกมานะครับ ซูมเอาออกมาเรื่อยๆนะครับก็จะเห็นในส่วนของการพักราคานะครับหลังจากที่มีการเทขายลงมานะครับมาถึงจุดหนึ่งนะครับเกิดการพักราคาของเหรียญลงมานะครับ โอเคนะครับในส่วนของเหรียญ Dogecoin นะครับ เราลองมาดูในส่วนของเหรียญอะไรดีนะ ในส่วนของเหรียญFTX Token นะครับ FTX Token ถือว่าเป็นเหรียญน้องใหม่นะครับเหรียญน้องใหม่เลยก็ว่าได้นะครับณปัจจุบันนะครับก็ยังอยู่ในกรอบไซด์เวย์อยู่นะครับในส่วนของเหรียญนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 1,694 บาทนะครับณราคาปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของเหรียญ โอเซนนะครับหรือว่าโอเชียนนะครับณปัจจุบันอยู่ที่ 40.96 นะครับการเปลี่ยนแปลงตลอด 24 ชั่วโมงอยู่ที่ 24.28 นะครับค่อนข้างที่มีความผันผวนนะครับ ผันผวนสูง นะครับในส่วนของเหรียญ โอเชียนนะครับ หลังจากที่มี แรงซื้อขึ้นไปนะครับถึงจุดสูงสุดนะครับประมาณ 28 บาทนะครับมีการกลับตัวลงมานะครับมีแรงขายเข้ามาแทรกนะครับทำให้กราฟดีดตัวกลับลงมานะครับณปัจจุบันอยู่ที่ 40.95 นะครับราคาเปลี่ยนแปลงตลอด 24 ชั่วโมงนะครับอยู่ที่48 นะครับก็คือสูงสุดเป็นราคาที่สูงสุดนะครับณปัจจุบันอยู่ที่ 24.28% นะครับการเปลี่ยนแปลง ภายใน 24 ชั่วโมงนะครับในส่วนของเหรียญโอเชียนนะครับ ค่อนข้างจะมีความผันผวนสูงนะครับแน่นอนนะครับการลงทุนกับสินทรัพย์ดิจิทัลย่อมมีความเสี่ยงนะครับทางที่ดีควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับการเข้าทำกำไรนะครับ ในส่วนของเหรียญดิจิตอลนะครับ ในส่วนของเหรียญดิจิตอลนะครับถ้าสมมุติว่าเราจะทำการวิเคราะห์ในการเข้าออเดอร์นะครับว่าเราจะ วิเคราะห์ ยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมได้ทำการบันทึกไว้ในส่วนของ Notepad นะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับเราก็ต้องดูราคาเปลี่ยนแปลงตลอด 24 ชั่วโมงนะครับว่ามี volume การซื้อขายนะครับเปลี่ยนแปลงตลอด 24 ชั่วโมงเป็นไปในทิศทางไหนนะครับ แดงหรือว่าเขียวนะครับถ้าแดงก็คือมีแรงขายเข้ามาเยอะนะครับ โอกาสที่จะติดลบนะครับ เรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเป็นเขียวนะครับก็คือ volume การเปลี่ยนแปลง 24 ชั่วโมงนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อนั่นเองนะครับ2นะครับก็คือการดูทิศทางของกราฟนะครับว่าเป็น เทรนขึ้นหรือว่าเทรนลงนะครับอย่างเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็3นะครับก็คือการตีแนวนะครับการตีแนวรับแนวต้านนะครับ สำคัญนะครับการเข้าทำกำไรกับเหรียญดิจิตอลโดยเฉพาะในส่วนของเหรียญ Bitkub นะครับเราก็ต้องดูแนวรับนะครับแนวรับสำคัญนะครับ แนวรับในที่นี้นะครับเราก็ต้องดูแนวรับที่เป็นแนวรับแข็งแรงนะครับว่ากราฟ ที่ผ่านมาในอดีตนะครับว่ามาถึงราคาลงมาถึงราคาที่สมมุติว่า26 บาทนะครับว่า26 บาทณจุดหนึ่งนะครับในอดีตเคยลงมากี่ครั้งนะครับ เราก็ต้อง ไปดูในส่วนของในอดีตนะครับว่ามีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไปต่อนะครับหรือว่าจะเบรกเอาลงนะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ต้องดู ว่า กราฟนั้นๆนะครับเป็นเทรนขึ้นหรือเปล่านะครับแล้วก็4นะครับก็คือการดูทิศทางของราคากราฟนะครับว่ามีแรงซื้อแรงขายนะครับ ฝ่ายไหนมากน้อยกว่ากันนะครับผมอันนี้ก็คือสำคัญนะครับว่าเราต้องดูกราฟให้เป็นนะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับอยาก ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมสามารถ ไปดูย้อนหลังคลิปวิดีโอผมได้เลยนะครับผมได้อธิบายเกี่ยวกับทิศทางราคากราฟนะครับว่ามีแรงซื้อแรงขาย เกี่ยวกับ แท่งโดจิเกี่ยวกับการทิ้งไส้นะครับเกี่ยวกับ rejection การปฏิเสธราคาต่างๆนะครับแล้วก็5นะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับอันนี้ก็คือถือว่าเป็นหัวใจเลยก็ว่าได้นะครับก็คือจังหวะในการเข้า เทรดนะครับหรือว่าจังหวะในการเข้าออเดอร์ซื้อขายนะครับผมอันนี้ก็คือสำคัญมากเลยนะครับเราก็ต้องได้จังหวะ ช่วงระยะเวลานั้นๆนะครับเพื่อจะไม่ให้เราติดดอยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูเลยนะครับผมขอยกตัวอย่างเหรียญ JFin Coin นะครับ เหรียญ JFin Coin นะครับผมจะวิเคราะห์ที่ time frame 15 นาทีนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ต้องดูทิศทางราคาของกราฟนะครับว่าเป็นเทรนขึ้นหรือว่าเทรนลงนะครับเพื่อนๆสามารถตี เส้นเทรนได้เลยนะครับตีเส้นเทรนขึ้นไปนะครับ เส้นเทรนของกรอบราคานะครับ หลังจากที่เพื่อนๆตีเส้นเทรนปุ๊บนะครับเพื่อนๆก็ต้องมาดูทิศทางราคา ณปัจจุบันนะครับ ว่าเป็นไปในทิศทางไหนนะครับด้วยการตีแนวรับแนวต้านนะครับ อันนี้ผมจะทำการ ยกตัวอย่างการตีเส้นแนวรับแนวต้านให้เพื่อนๆดูนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวรับแนวต้านนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็ต้องดูแนวต้านแข็งแรงหรือว่าแนวรับแข็งแรงนะครับ ประมาณนี้นะครับ การตีเส้นแนวรับแนวต้านนะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับ ที่ผมได้แนะนำเพื่อนๆไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือการดูทิศทางราคาของกราฟนะครับ ว่าเป็น ไปในทิศทางไหนนะครับ อย่างเช่นณปัจจุบันนะครับ เพื่อนๆจะเห็นไหมครับถ้าเป็นกราฟสีเขียวนะครับ ก็คือมีแรงขายมากกว่าแรงซื้อขอโทษนะครับ มีแรงซื้อมากกว่าแรงขายนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกราฟสีแดงนะครับ มีแรงขายมากกว่าแรงซื้อนะครับณปัจจุบันนะครับ ก็ยังอยู่ในกรอบไซด์เวย์นะครับ แต่เราสังเกตเห็นว่านะครับแท่งเขียวนะครับ ซึ่งเป็นแท่งที่มีแรงซื้อเยอะนะครับ เมื่อเราสังเกตนะครับ ก็จะเห็นว่าแท่งเขียวเยอะกว่าแท่งแดงนะครับ แสดงให้เห็นว่า กราฟณปัจจุบันนะครับ มีแรงซื้อมากกว่าแรงขาย นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นสังเกตแบบคร่าวๆนะครับ สังเกตแบบง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ ที่สำคัญที่สุดคือจังหวะในการเข้า ออเดอร์นะครับ จังหวะในการเข้าออเดอร์ในที่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการจะเข้าออเดอร์นะครับ เพื่อนๆก็ต้องเข้าออเดอร์หน้าจุดที่เราได้เปรียบนะครับ จุดที่เราได้เปรียบสมมุตินะครับ ถ้าราคาลงมาถึงหน้าจุดนี้นะครับแป๊บนึงนะครับผมขอเปลี่ยน นะครับ ราคาลงมาถึงจุดนี้นะครับ จุดบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ทำการเข้าออเดอร์ นะครับ ตรงนี้ค่อนข้างที่จะเป็นแนวรับแข็งแรงนะครับ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเข้าออเดอร์ณจุดบริเวณนี้นะครับเพื่อนๆก็จะได้มีโอกาสที่จะได้กำไรนะครับทำกำไรได้นะ บริเวณที่เป็นแนวรับนะครับ แนวรับที่เป็นในส่วนของ uptrend นะครับ แนวรับ uptrend บริเวณนี้นะครับ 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 ก็คือภาพรวมใหญ่ก็จะเป็น uptrend นะครับ uptrend ขึ้นไปนะครับ ในส่วนของ เหรียญ JFIN Coin นะครับ อันนี้ผมทำการวิเคราะห์ ผมไม่ได้ชี้นำให้เพื่อนๆเข้ามาลงทุนนะครับ เราก็ต้องทำการวิเคราะห์ก่อนที่จะตัดสินใจในการลงทุนนะครับ ถ้าเป็นจุดนี้ก็คือ จุดที่เป็นแนวต้านนะครับ แนวต้านที่ในส่วนของ uptrend นะครับ เมื่อมาถึงจุดหนึ่งนะครับ แรงซื้อเกิดอิ่มตัวนะครับ แน่นอนนะครับ แรงขายก็ต้อง มีการเทขายแน่นอนนะครับ ผมเราก็ต้องหาจังหวะในการเข้าออเดอร์นะครับ โอเคนะครับ ในการวิเคราะห์ในการเข้าทำกำไรกับเหรียญดิจิตอลก็มีประมาณเท่านี้นะครับเพื่อนๆท่านไหนต้องการทำกำไรกับ Bitkub นะครับ สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอของผมนี่ได้เลยนะครับ แน่นอนครับ การลงทุนกับสินทรัพย์ดิจิตอลย่อมมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับผม